ดูอ่ะเปิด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  เฮ้ยทุกคนสิบเก้าเพชรอ่ะทุกคนสิบเก้าเพชรออกอ่ะทุกคนเกินไปมุ้ย โอ้โหเนี่ยเห็นบ้าทุกคนถ้าทุกคนไม่เชื่อผมนะเมื่อกี้ผมลืมอัดไว้อ่ะโอ้จบแล้วทุกคน แม่งดวงดีจังวะดวงดีหรือว่าดวงดีอันนี้ ไหนวะอยู่ไหนอะทุกคนอยู่ไหนอะทุกคนนี่ไง อื้อหือค่าเปิดตัวแม่งขี่ก้อนเมฆเลยเฮีย โคตรเฟี้ยวอ่ะเอ้า ไม่อยากเปิดเลยวะทุกคน แม่งมันเท่จัด โธ่ชอบชอบชอบท่าเปิดตัวมันนะ เฮ้ย ดูดิ ดู โอ้โคตรเฟี้ยวอ่ะทุกคน อืมป่าเหมือนป่าจิ้งจอกเลยวะทุกคน ห้าส่วนนะครับห้าสวนนะครับ ดูดิ